สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับสวัสดีครับแฟนคลับหาเก้าทุกคนนะครับวันนี้ มือสูสีต่างกันที่ไอเดียนะครับมานะครับแฟนคลับหาเก้าก็มา ขอสู้กับ หมากฮอตขั้นเทพอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ เอาเต็มที่นะครับ มาดูฝีมือของเธอเป็นยังไงนะครับ ในกระดานที่หนึ่งนี้ ใครจะ กำชัยชนะมาได้ก่อนนะครับ การออกหมากการเดินเกม ไม่ต่างกันมากนะครับ ออกตัวก็ ยังสูสีกันอยู่ในช่วงนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ เข้ามาชมนะครับมาเยี่ยมมาชมมาติติงหรือว่าแนะนำนะครับ บางท่านก็บอกว่าให้พากแต่น้อย บางท่านก็แนะนำให้ อย่าเอาเฉพาะเกมที่ชนะ อย่างเดียวนะครับเอาเกมที่แพ้มาบ้างเพื่อจะได้ลุ้นนะครับ คราวนี้มีแพ้ครับ แฟนคลับท่านนี้ไม่ได้ชนะทั้งหมดนะครับมีแพ้เหมือนกันนะครับ มาชม มาลุ้นดูว่าจะ แพ้ตาไหนกระดานไหนนะครับ กระดานที่หนึ่งนี้ เป็นอย่างไรนะครับ เส้นเลยหนึ่งตัวแล้วครับ เส้น คิดมากคิดยาวนะครับ <laughs> นะ ขั้นเทพบางทีก็คิดช้าเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ให้กินคืนแล้วนะครับ หนึ่ง คืนอีกตัวดีไหม คืนก็โดนขาฮอตนะครับ ยังไม่เป็นไร หมากยัง สูสีกันนะครับ ฝีมือสูสีกันในช่วงนี้ ใครจะมีไอเดียดีกว่านะครับ ในกระดานนี้ แฟนคลับมหาเก้าก็จะเดินเข้า ฮอต นะครับ ขั้นเทพก็จะเข้าฮอตเหมือนกันครับ วันนี้มีชมวิว ข้างจอนะครับ ข้างสนาม แฟนคลับสาวสวยก็ นี่นะครับท่านผู้นี้ก็ฝีมือ นี่ต่างคนต่างเข้าฮอตแล้วนะครับ มาดูว่าใครจะมีที่เด็ดมากกว่า นี่ครับ ดูแฟนคลับ ก็กำลังจะใช้ไอเดียปราบฮอตนะครับ มาดู AI กันเทพจะ มีแผนยังไง นี่ครับหลอกล่อนะครับหลอกล่อแล้ว เขากินดีไหมเนี่ย นี่เขากินนะครับ เขากิน ถ้าไม่ให้กินก็เป็นเรื่องนะครับ ไม่ให้กินนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องแล้วนะครับ เป็นเรื่องแล้วทำให้ด่านไอเดียของแฟนคลับนะครับ ก็หลอกให้ฮอตกินมา กินมาครับฮอตกินมา นี่ครับ โยนกินสองฆ่าฮอตด้วยนะครับนี่คือไอเดียนะครับ ไอเดียล้วนๆนี่นะครับ ดูเลยครับก็มีโอกาสได้กินฟรีอีก หมากก็ได้ เปรียบทันทีนะครับนะกินฟรีแล้วนะครับ ไม่หนำซ้ำก็จะไม่ให้เขาฮอตอีกดูสิครับสุดยอดไอเดีย นะครับ เรียบร้อยนะครับกระดานนี้นะครับขึ้นนำ 1-0 ครับ มาชมกระดานที่2ต่อไปเลยครับ กระดานที่2จะมี อะไรเกิดขึ้นไหมครับ อย่ากระพริบตานะครับ นะครับชมภาพวิวสวยๆอยู่ ข้างสนามนะครับ กลางเวที ดูเป็นยังไงครับกระดานนี้ ขึ้นรบกวนเล็กน้อยครับ ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ยังชมอยู่ณเวลานี้ครับ ก็อาศัยแฟนคลับ อ้าวโยนให้กินสอง นะครับแล้วกินสองคืน แต่อยู่ทางตัน เข้าสู่ทางตันแล้วสำหรับแฟนคลับ59นะครับ ดูจะเอาตัวรอดได้ไหมกระดานนี้ ต้องรีบแก้นะฮะ อ้าวมาตรงนี้อีก หนักแล้วครับวันนี้ ถือว่าพลาดแล้วนะฮะ คราวนี้ คงถูกตีตื้นไล่ตีเสมอนะครับ ตามตีเสมอ 1-1 ครับ นะครับกันเทพตีเสมอทันที 1-1 มาสู่กระดานที่3โอ้โหนะครับกระดานที่3เป็นกระดานสุดท้ายด้วยนะครับ ไงดีนะครับ ถ้าแพ้อีกก็ไม่ได้นะถ้าหลับแฟนคลับมหาเก้านะครับ กระดานเมื่อสักครู่เดินไป จนมุมนะครับ มากระดานนี้จะมีไอเดียอะไรแก้ไข ตา14ดีไหม14แล้วนะครับ นะครับ ยังสูสีกันอยู่นะครับในช่วงนี้ ใครจะมีไหวพริบปฏิภาณมีไอเดียดีกว่าดูนะครับ หมากฮอตกันเทพก็ วางหมากไว้มาตรฐานนะครับ แทรกอีกตา14แทรกแล้วนะครับ แทรกเขากินอีกตา17นี่เนี่ยครับถูกใจถูกใจ นี่คือไอเดียนะครับ กิน16ไปก่อน เป็นไปไม่ได้บอกนะครับแต่ว่า แฟนคลับเขามีไหวพริบอยู่แล้วนะครับ ได้ เปรียบหนึ่งตัวแล้วครับกินนะฮะเนี่ยนะครับ ได้เปรียบทันทีนะครับ เข้าฮอตยิ่งเปรียบมโหฬารนะครับ นะฮะหมากมีมากกว่า แถมเข้าฮอตมันจะมีอะไรเหลือนะครับ สำหรับ ขั้นเทพงวดนี้คง ต้อง หมดทางตันแล้วล่ะครับ กินฟรี ให้ตัวไหนกินนี่ทีนี้ที่ฟรียังไงก็คือฟรีนะครับ โอ้โห ชัยชนะในกระดานที่3นี้อยู่ในกำมือของแฟนคลับมหาเก้าแล้วนะครับ นั่นนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ชมถึงตอนสุดท้ายตอนนี้นะครับ เรารู้แล้วว่าเป็นยังไงไอเดียนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ หมากฮอสขั้นเทพนะครับ หมดที่ไปแล้วนะครับ จบเกมแฟนคลับมหาเก้าชนะ 2-1 ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ